สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุก พ่วงแม่ลูกนะครับฮีโน่เปอร์เฟียเครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้า พี สิบเอ็ด ซี นะครับ รหัสคัสซีก็เป็น เอฟ เอ็น สอง พี นะครับตัวนี้เป็นเปอร์เฟียแท้นะครับ เครื่อง พี สิบเอ็ด ซี นะครับ ช่วงล่างเป็น แซด เอ็ม สิบ น็อตนะครับ เจ็ดเกียร์นะครับ ตัวลูกเป็น สามเพลาแท้นะครับยาวเจ็ดเมตรแต่ถอดล้อออกอยู่นะครับกำลังดำเนินการใส่เข้าไปยังเก่านะครับ แม่ลูกต่อกระบะกันที่อู่ธวัชชัยการช่างนะครับแม่ลูกกระบะดำยาวเจ็ดเมตรทั้งแม่ลูกเลยครับ สภาพสวยๆนะครับเป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับแม่ลูก อู่ธวัชชัยการช่างนะครับ สภาพสวยๆพร้อมใช้นะครับกำลังดำเนินการใส่ล้อเข้าไปยังเก่านะครับคัสซีสวยแล้วครับทั้งแม่ลูกเลยครับ เครื่องยนต์แน่นฟิตนะครับเครื่องยนต์ดีมากๆเลยครับ คัสซีสวยนะครับคัสซีรหัสคัสซีก็ขึ้นด้วย เอฟ เอ็น สอง พี นะครับตัวนี้เป็นเปอร์เฟียแท้นะครับสิบสองล้อมาจากญี่ปุ่นเลยครับ หัวก็สีบางๆนะครับหัวสีเดิมนะครับสีจากญี่ปุ่นเลยครับยังไม่ได้ทำสีบ้านเราเลยครับ เดี๋ยวขัดแล้วก็น่าจะสวยเลยนะครับเครื่องยนต์เป็น พี สิบเอ็ด ซี เจ็ดเกียร์นะครับช่วงล่าง แซด เอ็ม สิบ น็อตนะครับ ทุกอย่างลงตัวนะครับช่วงล่างเครื่องเกียร์นะครับ วิ่งดีแรงดีนะครับ ภายในเฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับแอร์เย็น ระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้ได้นะครับกระจกมองหลังไฟฟ้ากระจกสายฝาไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะครับ ภายในเฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่ในช่อง YouTube นะครับเวลาผมนำเสนอคลิป รถบรรทุกแบบนี้นะครับ ก็จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถพ่วงรถสิบล้อรถบรรทุกหกล้อสิบล้อนะครับก็มานำเสนอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับถ้าท่านได้กดติดตามไว้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับทุกท่านที่กดติดตามอยู่นะครับ ตัวนี้หัวสวยนะครับหัวไม่มีไม่มีผุเลยครับไม่มีเป็นสนิมไม่ผุเลยครับคัสซีหัวสวยครับช่วงล่างสวย ไม่มีที่ตินะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือหัวคัสซีเครื่องนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับการเดินทางไกลครั้งนี้นะครับคุ้มค่าแน่นอนครับเพราะรถตัวนี้สวยแน่นอนครับ เครื่องสวยคัสซีสวยนะครับกระบะสวยเครื่องดีครับเครื่องแน่นๆนะครับ พร้อมใช้ ช่วงล่างใหญ่นะครับเป็น แซด เอ็ม สิบ น็อต ตัวลูกสามคานแท้นะครับยางสิบสองเส้นกำลังจะใส่ล้อ ใส่คานกลับเข้าไปยังเก่านะครับ แม่ลูกกระบะดำอู่ธวัชชัยนะครับ สนใจก็โทรมานะครับโทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ช่วงท้ายมี คิว อาร์ Code ขึ้นนะครับ ลูกค้าสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ แอดไลน์เพื่อที่จะส่งแชร์พิกัดแผนที่ไปให้นะครับ ท่านก็จะสะดวกในการเดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีอย่างที่รถจอดนี้นะครับ ราคาแม่ลูกเปิดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น นะครับ ต่อรองได้นะครับ การันตีว่ารถสวยนะครับ รถชุดนี้เป็นรถพ่วงนี้นะครับ แม่ลูกวิ่งข้าวอยู่นะครับ ไม่เคยวิ่งกรวดหินดินทรายนะครับ รถวิ่งข้าวรถพืชผลทางการเกษตรนะครับ แม่ลูกเป็นดั้มเกษตรนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์เป็น พี สิบเอ็ด ซี นะครับ สามร้อยยี่สิบ แห้งๆ สวยๆ นะครับ สนใจมาดูรถก็มากันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หรือเดินทางผ่านไปมาก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง ก็ได้นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ โทรเช็คก่อนนะครับ ก่อนออกเดินทางก็โทรมาที่โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง ก็ได้นะครับ หรือจะโทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า ก็ได้นะครับ ช่วงท้ายจะมี คิว อาร์ Code ขึ้นนะครับ ลูกค้าก็สามารถแอดไลน์แล้วก็ขอภาพถ่ายเป็น เป็นขอภาพถ่ายหรือวิดีโอหรืออาจจะให้แชร์พิกัดการเดินทางไปให้ก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรครับ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ขอบคุณครับ